The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะ ดิฉันสงมนต์สิทธิสมานนะคะ รายงานตัวคุณผู้ฟังมาร่วมกันห่วงใยพ่อแม่ดูแลลูกหลานค่ะ เราเองที่เป็น เจเนอเรชันที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็สามารถที่จะ work hard แล้วก็ smart life ได้นะคะ ก็เรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปัน นะสำหรับคนที่อยู่ในเจเนอเรชันประมาณนี้ฉันนี่แหละค่ะ คือต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของหลานนะคะ ซึ่งก็คือลูกของเรานั่นเอง นะคะ ก็ วันนี้ประเด็นที่อยากจะมาชวนพูดคุยเนี่ย จริงๆก็เป็นเรื่องที่ช่วงหลังพูดกันบ่อยนะคะ เรื่องของช่องว่างระหว่างวัย นะของแต่ละเจเนอเรชันโดยเฉพาะลูกวัยรุ่นนะคะ สืบเนื่องมาจากว่า มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับ รุ่นลูกของดิฉันเช่นกันนะคะ แล้วก็คำถามยอดฮิตที่มักจะมาคู่กันอยู่เสมอก็คือบอกว่า คือตอนนี้มีความรู้สึกว่าลูกเข้าสู่วัยรุ่นแล้วไม่เหมือนเดิมอะนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกรู้สึกว่าลูกก้าวร้าวขึ้นนะ ลูกชอบเถียงคำไม่ตกฟากบ้างล่ะ นะ รู้สึกว่าลูกก้าวร้าวไม่รู้จะจัดการอย่างไร นะคะ ก็คือจะมีอารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ ประมาณว่า เหมือน ลูกไม่เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่รู้จะจัดการอย่างไรว่างั้นเถอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะเคยมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ รู้สึก อารมณ์แบบไหน <laughs> คืออารมณ์แบบไหนความหมายของดิฉันคือ เมื่อลูกมีปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ย เรามีปฏิกิริยาตอบกลับในเชิงเนกาทีฟหรือเปล่า นะว่าเอ๊ะทำไมลูกเราไม่เหมือนเดิม ลูกเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ลูกไปคบเพื่อน นะคะ ลูกไม่เข้าใจเมื่อก่อนพูดอะไรลูกก็ฟัง นะคะ แล้วเราก็จะบลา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  คือบ่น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 ตำหนิตำหนิตำหนิ ต่อว่าต่อว่าต่อว่าหรือเปล่านะ ถ้าใช่แล้วเราก็อันนี้ไม่ดีแน่ค่ะ นะคะ เพราะว่า ความจริงแล้วการที่ลูกเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย มีอาการก้าวร้าวนั้นไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราเลี้ยงเขาไม่ดีหรือว่าเพราะว่าลูกนิสัยไม่ดีเสมอไปหรอกนะคะ แต่ส่วนหนึ่งมันมาจากพัฒนาการตามช่วงวัยของเด็กที่สามารถ คิดอะไรเองอะนะคะ เขาเริ่มประมวลทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล เริ่มอยากรู้อยากลองนะคะ อยากท้าทาย เมื่อก่อนอาจว่านอนสอนง่ายไง ทำตามที่บอกเชื่อฟังไม่เคยเถียงเลย พ่อว่าอย่างไรแม่ว่าอย่างไรนะคะ ก็เชื่อฟังไง นะคะ ทำไมตอนนี้ถึงเป็นแบบนี้นะ หลายท่านก็อาจจะ เจอแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ พอลูกเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ย พ่อแม่อาจจะต้องเจอกับพฤติกรรมที่ลูกก้าวร้าวขึ้นได้นะคะ ทั้งที่ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็อาจจะไม่เคยเจอลูกเป็นแบบนี้มาก่อน ก็อย่าเพิ่งตกใจหรือรีบคิดไปไกลว่าเฮ้ยเรา เลี้ยงลูกผิดพลาดตรงไหนนะคะ จริงๆแล้วต้องกลับมาแล้วก็ทำความเข้าใจใหม่ก่อนนะคะว่าเมื่อมาถึงช่วงที่สมองเติบโตเต็มที่ นะคะบวกกับฮอร์โมนที่เขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแบบเต็ม steam อะนะคะอารมณ์แล้วก็ความคิดของเขาก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็รับรู้ว่าตัวเองกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชื่อแล้วก็สนใจของตัวเองมากขึ้น นะคะถ้าภาษาในทางวิชาการก็จะพูดว่าประมาณว่า egocentric นะเหมือนแบบก็คือสนใจตัวเองจะมีอีโก้บางส่วนที่ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้ ส่วนคำว่าก้าวร้าวเนี่ยคือพฤติกรรมหรือว่าการกระทำที่มุ่งให้ผู้อื่นเจ็บตัวหรือว่าเจ็บใจ นะไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังการใช้คำพูดนะรวมไปถึงการทำลายข้าวของ สำหรับวัยเด็ก นะคะพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นขั้นหนึ่งของพัฒนาการนะคะซึ่งต้องได้รับการขัดเกลาให้เด็กแสดงพฤติกรรมอย่างเหมาะสม เพื่อให้เด็กเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักควบคุมอารมณ์แล้วก็ไม่ก้าวร้าว ในขณะที่วัยรุ่น ต้องถือว่าเป็นช่วงที่สร้างตัวตนก่อนที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีบุคลิกภาพที่ชัดเจนแล้วก็ มั่นคงอ่ะคือเขาเริ่มจะมีตัวตนของเขาว่างั้นเถอะนะคะในตามหลักจิตวิทยาถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะก็เป็นเรื่องปกติที่วัยรุ่นอยากจะ แสวงหา นะคะอยากรู้อยากเห็นอยากทดลอง นะคะแล้วก็เลยเถิดไปถึง <laughs> นะคะมันมีความคึกคะนองอะนะเพราะฉะนั้นเขาต้องการประสบการณ์ต่างๆด้วยตัวของเขาเองอะไม่ใช่ไป บนประสบการณ์ที่พ่อแม่บอกว่าต้องทำอะไร นะยิ่งถ้าเราบอกว่าต้องทำอะไรเขาก็จะทำอีกทางเราบอกให้ไปขวาเขาก็จะไปซ้าย นะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่เขาอยากจะ ต้องการทดลองด้วยตัวของเขาเองอะนะซึ่งบางครั้งก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องการต่อต้านกฎเกณฑ์เดิมๆอะนะทำไมพ่อแม่ต้องให้ทำแต่เรื่องอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากทดลองสิ่งใหม่ๆและอะไรก็ตามที่มันอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดิมๆมาตลอดเนี่ย บางทีเขาก็อยากแหกกฎอะว่างั้นเถอะ นะคะดิฉันยังนึกย้อนถึงตัวเองว่าอยากให้คุณผู้ฟังนึกย้อนถึงบทบาทของตัวเองในสมัยเมื่อเป็นวัยรุ่นสิ ดิฉันยกมือ <laughs> ยอมรับอย่างเต็มอก ว่าก็มีลักษณะแบบนั้นเหมือนกันที่ก็รู้สึกต่อต้าน กฎอะไรบางอย่างที่มันมีมาโดยตลอดนะอย่างเช่น ในยุคสมัยที่เป็นตัวเองเป็นวัยรุ่นนะคะดิฉันเองก็อยู่ในโรงเรียนสตรีล้วนนี่แหละนะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกประเภทแบบมันก็เกิดคำถามเหมือนกันนะทรงผมก็ต้องเหมือนกันทั้งโรงเรียน เป๊ะเลยนะต้องติดกิ๊บต้องกิ๊บดำเท่านั้นผมก็ต้องเป๊ะประมาณติ่งหูอ่ะยาวเกินกว่านั้นก็ต้องหาทางรวบแบบสุดๆนะห้ามซอยห้ามโอ้สารพัดห้ามชุดนักเรียนก็ต้องเป๊ะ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 จนบางทีก็เกิดคำถามเหมือนกันนะคะว่าแล้ว มันต้องขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยจริงๆการเรียนของเรานี่มันไปสัมพันธ์กับทรงผมไหม มันเกิดคำถามได้นะดิฉันว่ามันไม่แปลกนะ เราไม่ถามเลยไม่คิดเลยว่ามันผิดปกติเนี่ยดิฉันสิคิดว่ามันแปลก ถ้าเด็กเขาเกิดคำถามแล้วเขาตั้งคำถาม เราต่างหากที่เป็นผู้ใหญ่ควรจะตอบคำถาม นะคะเราก็ต้องให้เหตุผลน่ะว่ามันเป็นเพราะอะไร นะไม่งั้นน่ะ มันเหมือนมันไม่คลายใจอะนะเรื่องทรงผมก็เรื่องนึงนะเรื่องชุดนักเรียนเนี่ย บางทีเขาไม่ได้ต้องการแหกคอกแบบชนิดที่ ทำลายวิถีเดิมๆหรอกนะคะอย่างเช่น ถุงเท้าต้องประมาณเท่านี้กี่นิ้วกี่นิ้วนะพับแล้วต้องไม่เกินเท่าไหร่กระโปรงต้องคุมเข่าขนาดไหนเสื้อต้องไม่รัดเป๊ะขนาดไหนอะไรเงี้ย บางทีมันเกิดคำถามไง คือเราเป็นผู้ใหญ่เวลาสายตาที่เราจับจ้องเราก็จะจับจ้องไป เฉพาะในเชิงว่า อะไร มันก็เป็นกฎระเบียบของโรงเรียนนี้มาอย่างยาวนานอยู่แล้วอ่ะ นั้นถ้าไม่พอใจก็ออกไปคือบางทีวิธีคิดของผู้ใหญ่เนี่ยดิฉันว่า บางทีมันก็มากไปอ่ะเราต้องยอมรับนะว่าเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยน การตั้งคำถามของเด็กมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายการตั้งคำถามคือการใช้สมอง <laughs> ใช้ความคิดของเด็กอ่ะสิ่งที่เราควรทำคือการอธิบายอ่ะ เช่นกันค่ะ เวลา อยู่ในบ้านเหมือนกันบางทีตอนกฎเกณฑ์เดิมๆตอนที่เขายังเล็กอยู่ตอนเด็กๆเราเคยมีกฎกติกาแบบไหน พอโตขึ้นเนี่ยดิฉันว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนกฎกติกาตามพัฒนาการช่วงวัยของลูกด้วยนะ หรือว่าตามยุคสมัยของลูกด้วย นะเราอย่าไป เคร่งครัดแบบชนิดที่แบบโอ้โหไม่ได้ นะเราพยายามจะบอกให้ลูกยืดหยุ่นเป็นมีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าขอโทษนะพ่อแม่ไม่เคยยืดหยุ่นเลยไม่เคยปรับตัวเลยนะคะหรือว่าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลานะต้องรักษากฎนะเป็นผู้รักษากฎสุดๆนะไม่ให้ลูกทำแต่ตัวเองทำอย่างนี้ไม่ได้ คือดิฉันยังคิดอยู่ว่าวัยที่สมองเขาทำงานเต็มที่เนี่ยถ้าเขาจะคิดอ่าน ตั้งคำถาม ต่อต้านบ้าง มันเป็นช่วงวัยของเขาอะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราควรทำคือประคับประคองอะประคับประคองให้ผ่านพ้นอะไรที่มัน ไม่ให้มันคึกคะนองจนเกินเหตุ เอาแต่พอท้วมๆนะคะนี่ฉันยังเชื่ออยู่นะคะว่าอยู่บนฐานวิธีคิดถ้าครอบครัวมาดีมีความคิด ความอ่านปลูกฝังมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันเนี่ยนะพอมาถึงช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย ก็อาจจะมี อะไรล่ะ มีบ้างอะนะที่ลูกจะรู้สึก อยากจะทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ย นะหรือว่าอาจจะต่อต้านพ่อแม่ แต่มันจะมีสายใยบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งเอาไว้เพราะฉะนั้นอย่าไปตกอกตกใจค่ะ <laughs> นะสิ่งที่เราควรทำก็คือว่า เราต้องทำความเข้าใจนะคะว่า ลูกเขาปรารถนาความเข้าใจ นะยิ่งช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ควรมีให้กับลูกนะคะพยายามทำความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นว่าเป็นวัยที่เด็กกำลังเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายก็เป็นเรื่องปกติเหมือนพ่อแม่ที่กำลังเข้าสู่วัยทอง ช่วงคุณแม่ที่มีประจำเดือนนะเห็นไหมเราก็ยังมีสภาพอารมณ์ที่แปรปรวนเช่นกันเพราะฉะนั้นเหมือนกันล่ะค่ะมนุษย์เนี่ยมันยากต่อการที่จะอธิบาย1 บวก 1มันก็ไม่ใช่2ในเชิงของคณิตศาสตร์ตัวเลขที่มันเป๊ะ แต่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันแปลสภาพได้ <laughs> ตามสถานการณ์ นะคะสิ่งสำคัญคือนอกจากที่ เราต้อง คือลูกเขาปรารถนาความเข้าใจจากเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามจัดการอารมณ์ตัวเราเองด้วยนะ เราต้องเป็นพ่อแม่ที่ควบคุมจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน นะไม่ใช่พอเจอลูกแสดงอารมณ์ ปี๊ดปาดปูดปาดนะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวใส่เรานะพ่อแม่ก็โอ้โหเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลยเหรอ นะโกรธนะเป็นธรรมดาแหละพ่อแม่ก็จะโมโหจะโกรธทันที นะลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวิธีคิดเวลาลูกเขามีอารมณ์มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มัน เราไม่พอใจอ่ะ แต่เราก็ต้องพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อนพยายามทำให้บรรยากาศมันไม่เลวร้ายลงไปอ่ะนะคะแต่พยายามทำให้บรรยากาศมันเข้าสู่ภาวะปกติให้ได้เร็วที่สุดอ่ะ นะคะเพื่อที่จะสื่อสารว่า สรุปแล้วลูกต้องการอะไรถ้าพ่อแม่สามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้เสมอๆนะ ลูกเขาก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็จะค่อยๆลดดีกรีลงไปด้วย ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะที่เราต้องกลับมาจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน นะก่อนที่จะไปจัดการอารมณ์ของลูกนะคะไม่ใช่ลูกแรงมาฉันแรงไป อะไรเป็นลูกเหรอเป็นลูกแล้วกล้าหือกับพ่อแม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราอย่ามีวิธีคิด ในเชิงถือดีว่าเราเป็นพ่อแม่นะคะแต่เราเพราะว่าเราเป็นพ่อแม่ต่างหากล่ะเราถึงจะต้อง โน้มตัวลงแล้วจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน ประการต่อมาเนี่ย ต้องมีช่วงเวลาให้ลูกสงบด้วย การให้เวลากับลูกได้สงบสติอารมณ์ในบรรยากาศที่สงบ มันจะค่อยๆช่วยให้ลูกจัดการอารมณ์ของตัวเองได้นะพ่อแม่ต้องค่อยๆสื่อสารว่าอยากให้ลูกสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วก็ เมื่อลูกสามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ค่อยสอบถามความรู้สึกของลูก แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ปัญหาที่มันเหมาะสม นะคะเพราะว่าตอนที่ลูกอารมณ์มันเฟี้ยวๆอ่ะ <laughs> นะแล้วก็มีพฤติกรรมที่อาจจะก้าวร้าวไปบ้างเนี่ยก็พยายามทำให้ ลูกสงบลง นะคะลองดูค่ะนำทีอ้อมกอดก็ช่วยได้นะคะที่จะทำให้ลูกสงบลงก่อนว่า แม่ก็พยายามทำความเข้าใจอ่ะอย่ามาแรงมาแรงไปแรงมาเนี่ย เราเองในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องพยายามทำทุกวิถีทางแหละเพื่อให้ลูกสงบใจลงนะแล้วก็พูดคุยกันการพูดคุยในสภาพอารมณ์ที่มันปกติเนี่ย มันจะเห็นภาพชัดกว่า แล้วก็จะหาทางออกร่วมกัน นะคะที่ดีกว่าได้ นะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยสุดท้ายเราค่อยมา หาข้อตกลงร่วมกัน นะคะเพราะว่าในยามสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเนี่ยพูดยังไงก็ไม่มีใครฟังอ่ะ นะก็ต่างคนต่างก็จะพูดอย่างเดียวใส่เข้าหากันนะคะยิ่งปี๊ดทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างพ่นแล้วก็พยายามที่จะคิดหาคำเจ็บปวดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บ <laughs> มันไม่มีประโยชน์หรอก นะแล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ยนะคะดิฉันว่าเราอายุมากขึ้นน่ะ คนเป็นพ่อแม่อายุมากขึ้นเรายอมลูกไม่เห็นจะมีปัญหาเลยบางทีเราก็ยอมคนภายนอกบ้านเนาะยอมเพื่อนฝูงยอมเจ้านายยอมลูกน้องยอมพี่น้องยอมทุกคนได้ยกเว้นไม่ยอมลูก ดิฉันว่ามันไม่ใช่อ่ะเราลองปรับวิธีคิดว่า เราอาบน้ำร้อนมาก่อนเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีการจะปรับให้มันเย็นได้ก่อนลูกเนี่ยเราก็ต้องพยายามช่วยลูกด้วยนะคะในยามสถานการณ์ที่ ปกติ เนี่ยมันจะช่วยให้ทุกอย่างมันคุยกันง่ายอ่ะ พ่อแม่ก็พูดคุยกับลูกด้วยภาวะอารมณ์ปกติ ในสถานการณ์ปกตินะร่วมมือแล้วหลังจากนั้นค่อยมาร่วมกันหาทางออกนะพอร่วมกันหาทางออกแล้วก็มาร่วมกันกำหนดกติการ่วมกันว่า ครอบครัวของเราจะมีข้อตกลงกันยังไงนะพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะตอนที่อารมณ์ปี๊ดๆไม่อยากให้มีเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พ่อแม่ควรทำอย่างไร แล้วลูกควรทำอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรดีนะคะที่จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนั้นๆจะทำอย่างไรจึงจะสามารถพูดคุยกันได้โดยไม่มีการตำหนิหรือใช้อารมณ์ นะคะคือพยายามสื่อสารและให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้สภาวะที่มันปกติ ถ้าไม่ปกติก็พูดคุยกันซะ เพื่อที่จะทำยังไงว่าถ้าต่อไปเนี้ย มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะต่อไปนี้ถ้ามันมีสถานการณ์แบบนี้เนี่ย แม่จะ ไม่พูดละแม่จะนิ่ง แล้วลูกจะทำยังไง แล้วเมื่อเคลียร์กันแล้วเนี่ยควรจะต้องมีใครขอโทษใครไหม ขอโทษได้ทั้งคู่นะคะ แม่ก็อาจจะเริ่มก่อนได้นะคะที่จะขอโทษลูกที่แม่ขึ้นเสียงดังมากเกินไปหรือแม่ไม่ใช้เหตุผลมากเกินไปลูกก็อาจจะขอโทษแม่ที่หนูก็เกินไปเหมือนกันที่ขึ้นเสียงกับแม่คือการเริ่มต้นของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดการเสียหน้านะแต่การเริ่มต้นของใครคนใดคนหนึ่งมันคือการโน้มตัวลงเพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจและเกิดการโน้มตัวเข้าหากันสื่อสารกันได้ดี นะคะครอบครัวและคนใกล้ชิดมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะต่อสภาวะจิตใจของเด็กวัยรุ่นที่เขาอยู่ในช่วงวัยฮอร์โมนเนี่ยมันของแท้เลย นะคะความรักและความเข้าใจมันเยียวยาได้ทุกอย่าง นะคะดิฉันก็ยังเน้นย้ำค่ะว่า มาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราอย่าไปเหมาโหลเหมารวมว่าลูกวัยรุ่นต้องเป็นวัยก้าวร้าวเท่านั้น นะดิฉันเชื่อว่าทุกวัยแหละ ทุกช่วงวัยมันมีช่วงของการเปลี่ยนผ่านมันมีฮอร์โมนของร่างกายที่มันพุ่งพล่าน นะเราเอง ก็ลองคิดดูยิ่ง ลูกเข้าสู่วัยทีนแล้วก็เข้าสู่วัยทองนี่แหละ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฮอร์โมนมันเปลี่ยนทั้งคู่นะคะเปลี่ยนทั้งสองช่วงวัย พ่อก็ผู้ชายเขาก็วัยทองเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เหมือนกันนะคะเหมือนกันอ่ะมันเป็นเหมือนช่วงจังหวะพอดิบพอดีเลย นะคะมันเป็น จังหวะของยุคสมัยพอดี นะคะลูกวัยทีนพ่อแม่วัยทอง ฮอร์โมนปรับเปลี่ยนทั้งคู่เจอกันก็สิคะ <laughs> เจอกันก็ย่ำแย่สิคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ต้องเสียสละค่ะ นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ใช่เพื่อใครแต่ว่าเพื่อครอบครัวของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Mom Gen 2 ก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะให้ทุกครอบครัว อยู่ด้วยกันด้วยสัมพันธภาพที่ดี นะคะ วันนี้ดิฉันส่งมนต์สิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.